สวัสดีค่ะ อันนี้ what you buy?
French fries,
เฟรนช์ฟรายโคลาค่ะ
potato.
แล้วก็มีผักชี อันนี้พลอยแวะมาแบบรีบ รีบสุด หนึ่งวันพันเหตุการณ์ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลยไป เมื่อกี้นะคะพลอยยุ่งเรื่องบ้านค่ะทุกคน เพราะว่าพลอยจะเปลี่ยนไฟแล้วช่างเขาก็จะกลับ แล้วก็คุณลิกกี้ก็จะมานะคะ <laughs> แลนจะสูงสักหัวขวมพี่น้องเอ้ยนะคะ เดี๋ยวพลอยหาพริกไทย
So it's near a stadium, but this is how was your drive?
Nice calm roads. Full of wine. We've got some Australian mandarins.
All right.
อ๋อ
Ploy is mainly drinking wine.
Yeah, I don't drink at all.
You think you like
อ๋อ red wine, white wine?
Red wine.
Australian?
ออสเตรเลีย โอ้ thank you ค่ะขอบคุณมากค่ะ
That's okay.
Are you going to use
สาวดิ
Oh, did you order, did you?
What's up?
Depends on the builder.
What is actually extra inside the house is we have made some tiles up there, some kind of
Ah, yep.
อร่อยไหมคะ
Aloy.
อันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากมาก
น่าจะเป็นโคขุนมั้งคะนี่โคขุนนิกเนมมาร้านกาแฟนะคะ
All right, we are here, Space Cafe near train station. We bring Ricky small sightseeing here in Buriram City.
After Melbourne City had the big win.
ไปดูบอลบุรีรัมย์นะคะ <laughs> ตอนนี้เรามาที่ สน
Did you say they bring some elephants here also?
Oh, wow.
Honey.
Maybe inside, maybe MotoGP หรือเปล่า
They probably will for the MotoGP, yeah.
Ah, maybe MotoGP, yeah.
อันนี้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ แต่อันดับแรกนะคะ คุณเจนะคะ จะไปซื้อเสื้อบุรีรัมย์ให้คุณลิกกี้นะคะ เพื่อเป็นของฝากของขวัญค่ะ คุณเจนะคะ ซื้อเสื้อไป อันนี้คุณเจซื้อเสื้อให้คุณลิกกี้นะคะ เป็นของฝากค่ะ Some gift นะคะ
ขอบคุณครับ
Now we in the castle บุรีรัมย์ right?
Yes, castle.
เราพาคุณลิกกี้มานะคะ พาคุณลิกกี้มาก่อนที่จะเริ่มเกมบุรีรัมย์นะคะ เราพามาเดินเล่นในสนามนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นแบบบุรีรัมย์ Castle นะคะ เป็นปราสาทพนมรุ้งจำลองนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ
Yeah.
ทุกคนจะเห็นงานแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเหมือนมีงานไว้ต้อนรับ MotoGP นะคะ
On the back of it.
Better.
มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะปาโป เพราะว่าเขาจัดงานเพื่อ MotoGP เข้ามาข้างในนะคะจำลองเป็นปราสาทหินพนมรุ้งว่าจะลดขนาดมาก็คือเล็กกว่านะคะ ของจริง พอจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ของจริงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ I never see this like a first time. นี่นะคะทุกคนคนเยอะมาก วันไหนที่มีบอลบุรีรัมย์นะคะ คนก็จะเยอะแบบนี้เลยค่ะ ทุกทุกแมตช์เลย แต่ว่าแมตช์นี้รู้สึกว่าจะเป็นแมตช์ที่พิเศษ เพราะว่าเจอกับเมลเบิร์นนะคะออสเตรเลียนะจ๊ะ ไปแล้วเราเข้าไปในโอท็อปก่อนเลย I like นะ because have a lot for like a handmade.
Yeah, handmade.
อืม
Isan.
อีสาน handmade.
Isan style.
อันนี้พออยู่ข้างในแล้วนะคะ คนเยอะมาก ก็จะเป็นแบบคนเยอะแบบนี้ทุกแมตช์นะคะ
ทั้งสองท่านจาก United Arab Emirates
Oh, you want a photo too?
ออสเตรเลีย
Buriram 0.
บุรีรัมย์0
Buram coming, coming, coming.
Coming coming บุรีรัมย์นะออสเตรเลียนำแล้วนะคะ คอยดูแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ บุรีรัมย์0
Buram soon.
ค่ะ
Melbourne song. Melbourne song.
ตอนนี้ออสเตรเลียนะคะนำบุรีรัมย์2-0แล้วค่ะ เดี๋ยว Today who win?
Melbourne. 0. Oh, sorry, 2-0.
2-0ค่ะ
Not nine.
จะเห็นได้ว่ารถเยอะนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะออกมาจอดข้างนอกกันค่ะ ข้างในรถจะติดนะคะไปกลับบ้านกันค่ะคุณลิกกี้นะคะจะนอนอยู่ที่โรงแรมในบุรีรัมย์นี่แหละค่ะแล้วพรุ่งนี้เขาก็จะไปหาเพื่อนที่ฉะเชิงเทราเนาะพูดถูก
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
Kabom.
Safe driving นะคะ
Yeah.
Thank you, I will.
For tomorrow.
All right.
Yeah,
Yes.
I think it's 4 hours. And I
4 hours.
4 hours.
think it's a lot of mountains. I'm a good driver, I'm professional.
Oh yeah. Today relax เลย full night.
I saw Italy, I'm professional. <laughs>
<laughs> Got tomorrow get energy to driving. Yes.
All
Yeah, thank
โอ
right.
you.
เคค่ะ บ๊าย บายค่ะ
All right.
Bye bye.
Bye bye.
ไปแล้วค่ะ คุณลิกกี้ โอเค พรุ่งนี้คุณลิกกี้นะคะ จะไปหาเพื่อนที่ฉะเชิงเทราหรือเปล่านะคะ เพื่อนที่ เขาเป็น YouTube เหมือนกันนะ จะไปหาเพื่อนค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จริงๆเนี่ยคุณลิกกี้เมื่อตอนกลางวันพลอยไม่ได้ถ่ายนะคะ ว่าคุณลิกกี้ มีของฝากอะไรมาให้พลอยนะคะ จริงๆก็มีช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตจากมาจากของเป็นแบรนด์ของออสเตรเลีย เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียมี 2 อันค่ะ มีoriginal แล้วก็มีคาราเมลมาให้ อันเนี้ยคุณลิกกี้ชอบนะคะ แบรนด์นี้เลยติมแต้มเนาะ
Tim Tam.
ติมแต้มอร่อยมากทุกที่อร่อยจริงๆนะ อันนี้ taste แล้วอร่อยสมคำล่ำลืออยู่ที่คุณลิกกี้บอก
พี่โนอร่อยมากมากนี่อะไร
อร่อยจริงอ่ะ อันนี้ mini orange
Mandarin sweet small orange but name is Mandarin.
แต่อร่อยนะทุกคนหวานมาก
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยจริง คิดว่าสายน้ำผึ้งอร่อยแล้วนะ อันนี้อร่อยกว่า
ๆแล้วก็ พี่โนแล้วก็ Ricky bring red wine Australian brand Australia.
อันนี้เป็นแบรนด์ของออสเตรเลียค่ะ เขาคุยกับคุณลิกกี้นะคะ ก่อนคุณลิกกี้ก็ถามไถ่ว่าเออชอบกินอะไรไหมอะไรเงี้ยลิกกี้ซื้อมาฝากคุณเจ เพราะว่าคุณเจอ่ะกินหน่อยค่ะสังสรรค์ก็กินค่ะ แต่ไม่ได้กินบ่อยนะคะ กินแค่สังสรรค์แบบปาร์ตี้ที่บ้านมีงานเลี้ยงวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะ แฟนเขาจะชอบกินไวน์นะคะไวน์แดงไวน์แดง แต่แบรนด์ของออสเตรเลียเนี่ยคุณลิกกี้บอกว่าให้ลองโอเคคุณลิกกี้ก็เลยซื้อมาให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ คุณเจกินไวน์ขาวไม่ได้นะคะ กินไวน์ขาวแล้วเมา <laughs> แกบอกว่ากินไวน์ขาวแก้วหนึ่งก็คือดาวอยู่บนหัวเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณคุณลิกกี้นะคะ จริงๆเนี่ยพอไม่ต้องการของฝากอะไรเยอะแยะแบบนี้ค่ะ แต่ก็เป็นคุณลิกกี้ก็บอกไม่เป็นไรมันเป็น คือสิ่งที่เขาอยากทำเนาะเป็นน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ Ricky. Nice to meet you again.
Today we happy, very happy, very happy, very nice, very nice, very nice.
Yeah. อืม
<laughs> ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้อง Like, subscribe and share.
บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
วันนี้ก็เป็นวันดีๆ อีกวันหนึ่งนะคะ ที่พลอย กับคุณเจมีความสุขแล้วก็คุณลิกกี้ก็น่าจะได้มีความรู้สึกว่ายังมีใครสักคนที่อยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยพลอยหวังว่าคุณลิกกี้จะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังมีแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยรอบตัวเขาอะไรเงี้ยค่ะพลอยก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง PloyJay Story วันนี้นะคะก็อาจจะวิดีโอไหนที่พลอยไม่ได้ยกมาถ่ายแบบตลอดนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องแบบ มีความแบบrespect เขานิดนึงนะคะ แล้วก็ให้เกียรติเขาไม่สามารถที่จะยกมือถือขึ้นมาถ่ายได้ตลอดเวลานะคะ อันไหนที่พลอยแบบ ถ่ายได้เนี่ยพลอยก็จะถ่ายมานะคะ โอเคค่ะ ส่วนวันนี้ช่อง PloyJay Story ต้องขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ